สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับ การปลดล็อกนะครับ vivo นะครับ ตัว y21 นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เป็นเวอร์ชัน6.25.5 นะครับ ทำการเช็คเวอร์ชันนะครับ เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ ไฟล์เพิ่งจะออกกันมาเลยนะครับ เราก็มาจะทำการปลดกันเลยนะครับ ตัวนี้ต้องใช้เป็นโปรแกรม Android Multitool นะครับ เปิดโปรแกรมมานะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดยังไม่มีนะครับ จะเปิดใช้งานก็ทักมาสอบถามราคากันได้นะครับ ปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับมาเลือก หยิบสายก่อนลืม นะครับ เลือกยี่ห้อนะครับเป็น vivo นะครับ ส่วนรุ่นนี้ให้เลือกเป็น All Vivo MTK Universal นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือก Unlock Bootloader ได้เลยนะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับ ก็ปิดเครื่องให้ดับสนิทนะครับ แล้วก็เสียบสายได้เลย ไม่ต้องกดปุ่มอะไรนะครับ สตาร์ทตามปกตินี้เลย นะครับ โปรแกรมก็จะทำการนะครับ ปลดล็อก Bootloader ให้เรานะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเปลี่ยนมาใช้โปรแกรมนะครับ RTC Tool นะครับ เพื่อทำการเขียนไฟล์ปลดล็อกนะครับ ไฟล์ปลดล็อกเราจะเขียนในโหมดของ Fast Boot นะครับ เป็นไฟล์ RTC Firmware นะครับ แล้วก็เลือก ไปเลยนะครับ ตาม รุ่นของเรานะครับ Desktop นะครับ Y21
ครับ ของกินนะครับมาได้นะครับของกินมาได้
หลังจากปลดล็อกนะครับเครื่องก็จะมี
ของใช้นะครับเตรียมตัวสักครู่แล้วก็เดินมา
ตัวอักษรขึ้นนะครับหน้าจอนะครับ
เรื่องการจอดรถนะครับของพ่อค้าแม่ค้านะครับจอดได้ตั้งแต่ซอย 3 เป็นต้นไปนะครับ
แล้วก็ จะติดดับนะครับให้เรากดเพิ่มเสียงค้างไว้นะครับเพื่อให้เครื่องเข้าโหมด
ก็ขอความร่วมมือแล้วกันไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับจอดเข้าที่เข้าทางจอดให้เป็นระเบียบรถพ่วงข้างก็มีที่จอดให้นะครับกรุณาจอดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับทุกร้านค้าที่ให้ความร่วมมือ
Fast Boot นะครับ นะครับ เครื่องก็จะเข้าหน้าโหมด Fast Boot นะครับ เราจะแฟลชไฟล์ปลดล็อกในโหมด Fast Boot นั่นเองนะครับ มาดูที่โปรแกรมนะครับ จะเห็นพอร์ต Android ADB Interface ขึ้นมานะครับ แล้วก็สั่งแฟลชได้เลย นะครับ โปรแกรมก็จะทำการนะครับ เขียนไฟล์ปลดล็อกให้เรานะครับ แต่จะ fail ในหัวข้อ Preloader ไม่เป็นไรนะครับ โอเค นี่อันนี้ก็มีมาอีกหนึ่งตัวนะครับรอคิวกันไปนะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับติดปัญหาซอฟต์แวร์นะครับติดล็อกหรือว่าโทรศัพท์มีปัญหาต่างๆนะครับ ชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดอะไรก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับที่เพจ Facebook BankPhone นะครับหรือจะ add ไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับที่ ID line banknann นะครับ BANKNANN นะครับ หรือโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับที่ 0866268063 นะครับ ขั้นตอนการแฟลชนะครับก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วก็จะพักวิดีโอไว้ก่อนนะครับ นะครับหลังจากที่นะครับ โปรแกรมทำการแฟลชเสร็จนะครับเราก็เช็คดูว่านะครับหัวข้อทุกข้อขึ้น done ไหมนะครับมันจะมี fail อยู่แค่หัวข้อ Preloader นะครับนอกนั้นจะต้องขึ้น done ตามปกตินะครับ เราก็จะมา setup ตัวเครื่องกันเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็รอคิวกันไปนะครับ ตัวนี้เป็นการปลดถาวรนะครับเรา จะ สามารถอัปเดตเครื่องอัปเดต แอปได้ตามปกติเลยนะครับ จะไม่กลับมาล็อกอีกแน่นอนนะครับ ใส่รหัส Wi-Fi นะครับ เห็นไหมเอ่ยโอเค วางนี้นะ ปิดหลอดไฟ จากการอัปเดตของ vivo นะครับทำให้เราปลดล็อกกันไม่ได้มาสักระยะหนึ่งครับ ตอนนี้ก็โปรแกรมก็อัปเดต นะครับขั้นตอนในการแก้ไขออกมาแล้วนะครับ เราก็กลับมาปลดกันเหมือนเดิมนะครับ เครื่องรอก่อน งั้นยืมโทรศัพท์แป๊บนะ
อีกแล้ว คนกำลังจะใช้งาน
โทรศัพท์เราอัดคลิปนะครับก็ต้องยืมโทรศัพท์เมียมาถ่ายก่อนนะครับ เราก็จะทำตัวต่อไปเลยนะครับ ทำการนะครับ unlock bootloader นะครับ Unlock bootloader สำเร็จนะครับ จะขึ้น Orange State นะครับ Your device has been unlocked นะครับ เราก็กดปุ่มเพิ่มเสียงรอไว้เลยนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องนะครับ เข้า หน้า ADB นะครับ สั่งแฟลชนะครับ โปรแกรมก็จะเขียนไฟล์นะครับ หน้าจอก็จะขึ้น USB transferring นะครับ ระหว่างที่เรารอ ตัวที่ปลดไปแล้วนะครับ เราก็จะมาปลดอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็ สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ เราก็จะทำการเช็คดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ กดนะครับดาว sharp 225 sharp นะครับ เพื่อเช็ค Custom Type นะครับ ว่าเป็น ROM ที่ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วหรือไม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็น Custom Type TH นูนนูนนะครับ DYNN นะครับ ก็คือเป็น ROM ปลดล็อกของเรานั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะทำการเคลียร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ